ก็วันนี้ก็จะมาอธิบายโปรเจกต์ Sakura Inter Network นะคะว่าโปรเจกต์เงินล้านเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวให้พี่บอสอธิบายขั้นตอนที่1ก่อน
ครับสำหรับขั้นตอนที่1นะครับเมื่อน้องกิ๊กสมัครมาในชุดสมัคร 3,500 บาทแล้ว ขั้นตอนที่1ก็คือให้ ขั้นตอนที่1สมัครนะครับ ขั้นตอนที่2คือการให้น้องกิ๊กนะครับทานสินค้าว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็คือการที่น้องกิ๊กนะครับมาแนะนำพี่บอส
อ่าฮะ
เมื่อพี่บอสสมัครเสร็จปุ๊บน้องกิ๊กจะได้ค่าแนะนำทันทีครับ 1,000 บาท
อ๋อคือสมัคร 3,500 ชวนคนหนึ่งคนได้ค่าแนะนำ
ครับผม
1,000 บาทถูกไหมคะ
1,000 บาทเรียบร้อยครับ
โอเค
เมื่อน้องกิ๊กอยากได้เพิ่มนะ <laughs> อยากได้ตังค์เพิ่มน้องกิ๊ก
ก็ต้องชวนอีกคนหนึ่ง
ไปแนะนำอีกคนหนึ่งนะครับ
อ๋อ
น้องกิ๊กไปแนะนำนะครับคุณ A ซึ่งเป็นญาติกันนะครับคุณ A สมัครมาปุ๊บน้องกิ๊กได้ค่าแนะนำเพิ่มเติมเป็น 2,000 บาททันที
อ๋อชวนพี่บอสได้ 1,000 ชวนคุณเอได้อีก 1,000
เป็น 2,000 บาทครับเท่านั้นยังไม่พอครับรายได้ข้อที่2เราเมื่อเราเอาคุณ
โอเคค่ะ
A กับคุณบอสนะครับมา balance กันจะได้ค่าจับคู่กัน500
จับคู่กัน
บาทครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลยคือเท่ากับว่ากิ๊กสมัคร 3,500 เนี่ยได้ของมูลค่า
ครับผม
3,500 ไม่พอ
ครับผม
ไปบอกต่อก็จะได้ค่าแนะนำ
1,000 บาท
จาก คนละ 1,000 บาท
ครับผม
2 คนคู่กันได้อีก500 บาท
อีก500 บาทครับ
เท่ากับว่าได้ 2,500 บาท
2,500 บาททันทีครับ
แล้วบริษัทจ่ายตอนไหนคะ
บริษัทก็จะจ่าย3วันนะครับหลังจากที่คีย์สมัครแล้วนะครับ3วัน
สุดยอดมากๆเลย
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นรายละเอียดเนี่ยต้องมาคุยกัน
ก็มีการนัดเจอกับทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็น
กับทีมงาน
Richie ทีมหรือว่าบอสซูเปอร์ลิสทีมนะครับซึ่งตรงนี้เราจอยงานกันอยู่นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัย
ค่ะ ก็เข้ามาสอบถามกับพวกเราได้
อะไรก็ สอบถามในไลน์ได้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามีทีมผู้นำนะครับจากโคราชด้วยคุณตั้มนะครับก็เข้ามาจอยงานกับเราที่ซากุระอินเตอร์เน็ตเวิร์กด้วยยังไงฝากถึงทีมงานคุณตั้มนะครับยังไงติดต่อทางไลน์กลุ่มมาได้เลยนะครับแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ค่ะ